เจ้าสัวสี่ครับเจ้าสัววัดกลางบางแก้ว ต้นตำรับเหรียญหล่อเจ้าสัวเมืองไทยครับ ทรงซุ้มกระจังนี่ฮะผิวกระจกเลยครับเนื้อเงินนี่ฮะสวยจัดครับรุ่น number 4526ครับนี่ฮะดูโค้ดนะครับนี่โค้ดแท้ต้องอย่างแบบนี้นะครับ เลข4ต้องจำฟอนต์ให้มันแม่นนะครับเลข5 2 6โค้ดนะครับนี่ฮะเงินนกคีเป้านะครับนี่ถอดแบบเหรียญรุ่นแรกมานะครับนี่ฮะสวัสดีครับ